โอเค ตอนนี้ก็จะมาสอนเขียนสอนไหม ไม่สอน สอน ไม่สอนก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มันคือวิธีการเขียนป้ายโฟมของของตัวผมเองอะนะ ก็สำหรับแปรงที่ใช้ก็เป็นแปรงสามส่วนสี่นิ้วนะครับ ก็ เป็นแปรง แบนนะ สีสำหรับสีที่ใช้ก็เป็นสีทาภายภายภายนอกภายในสีทาบ้านนั่นแหละ นะครับ ผสมน้ำลื่นๆ แล้วก็เริ่มเขียนเลย การจับแปรงก็ประมาณเนี่ยเฉียง สี่สิบห้า องศานะ จับเฉียงนะครับ แล้วก็ลาก ตามจังหวะ ของตัวหนังสือ การเขียนหนังสือก็คือการ ฝึกเขียนบ่อยๆครับ ให้มันจำจังหวะแปลงให้ได้นะ ให้เขียนได้ไวขึ้น พอเราชินตัวหนังสือต่างๆ แล้วมันก็จะสามารถ สามารถเขียนแบบอื่นได้นะ อันนี้เป็นตัวหนังสือพื้นฐานนะครับ ที่ คิดว่าเขียนง่ายสุดแล้วแหละ ล็อกมือไว้ อ่า ล็อกพู่กันไว้เนี่ย เราจะไม่บิดพู่กันเลย แล้วก็ การลาก ก็ฝึกเรื่อยๆครับ พวกของพวกนี้มันอยู่ในที่ความชำนาญนะ ฝึกบ่อยๆ ถามว่าตัวผมเก่งหรือยังก็ยังนะ เพราะว่าก็ต้องร่างตัวหนังสือไว้ก่อน เขียน เขียนรอยตัวหนังสือไว้ เขียนเส้นเดียวไว้ แล้วก็ เขียนทับ ส่วนใหญ่ที่มีปัญหา สำหรับตัวหนังสือ ก็คือการใช้ใช้แปรงใช้พู่กันนี่แหละครับ เพราะว่า บางคน ดัน หมายถึงว่ากดพู่กันลงไปเยอะเกินไปมันทำให้เส้นมันแตกนะครับ ตัวหนังสือมันก็อาจจะไม่เท่ากัน นะครับ เราใช้ไปปลายนะ ปลายพู่กันนะผมสังเกตดูว่าผมจะไม่ไม่ลงพู่กันไปหนักมาก ใช้ปลายแล้วก็ แล้วก็ ตัวแปรงตัวพู่กันก็มีส่วนสำหรับตัวหนังสือเหมือนกัน พู่กันที่ดีมันต้องแข็ง เขียนป้ายนะต้องแข็งหน่อยนะ พู่กันอ่อนมันจะล้มมาตัวหนังสือมันล้ม นี่เขียนชื่อโรงเรียนครับ ก็การผสมน้ำผสมสีอะ คือถ้ามันได้ส่วนดีๆอะมันก็จะ มันก็จะทำให้เขียนง่ายนะ ลื่นๆนะแต่ถ้าบางเกินไปเอ้ยแต่แต่ขั้นน้ำเยอะเกินไปมันก็จะบางตัวหนังสือก็จะไม่ชัดนะ ผมเริ่มเขียนตั้งแต่เริ่ม ร่างตัวหนังสือแล้วก็ ระบายเอา จนมัน มันไม่ไหวอะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเขียน จากไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะ ฝึกเอาด้วยหน้าที่เราต้องทำ คือต้องฝึกเขียน ถามว่าคุณเขียนป้าย ต้องลายมือสวยไหม อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ตัวผมเองก็ไม่อะนะ ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีใครเขียนแล้ว หลังจากมีเครื่องพวก ป้าย อิงเจ็ตอะไรพวกนี้มามันก็จะทำให้ตัวหนังสือที่ ที่เขาเคยเขียนสมัยก่อนนะช่าง ศิลป์เขาเขียนไว้มันก็จะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเจอ ป้ายโฟมมันยังคงความคลาสสิกนะ ตัวหนังสือ พูดจังหวะยกพู่กันยกแปรงเนี่ยมันก็จะเหลือ มันจะชินเองอ่ะ การยกมันจะทำให้เส้นมันตัด เส้นคมกว่า กว่าการลากแล้วก็ปล่อย ปลายมันจะแหลม โอเคประมาณนี้ ก็พอเขียนเสร็จแล้วก็ต้องมาตัดอย่างนี้นะครับ